ผลงานวิจัยของ Wolffia ในภาพหลักๆเนี่ยนะครับ
อืม
มีอยู่ 3 เรื่องที่เราต้องการที่จะนำเสนอให้กับผู้บริโภคอย่างแรกก็คือว่ามี
ครับ
antioxidant
อืม
อันที่สองคือไม่มีความ
แน่นอนสีเขียวชัดขนาดนี้ antioxidant ชัวร์
ถูกต้อง นะครับ เพราะฉะนั้นอันที่สองก็คือในเรื่องของการแพ้อาการอักเสบช่วยลดอาการอักเสบได้
เออ อืม anti inflammation เออ
ต้องนะครับ แล้วก็อันที่สามที่สำคัญมากๆคือการไม่เป็นพิษต่อเซลล์
โอ้
ทั้งสามอันนี้ครับอยู่บน
ครับ
Wolffia บนฐานข้อมูลของมหาวิทยาลัยประเทศไทยคือมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติและที่สำคัญคือผลงานวิจัยเนี่ยครับได้รับการตีพิมพ์ในวารสารต่างประเทศเพราะฉะนั้นเราจะมีความเชื่อมั่นว่าใครที่บริโภคตัวของ
ครับ อืม ครับ อืม
Wolffia ในภาพใหญ่แล้วเนี่ย
อืม
จะไม่แพ้แน่นอน
อ
ทั้งจะเอามาทาก็ได้จะเอามาทานก็ได้
ืม ครับ
นอกจากไม่แพ้แล้วเนี่ยยังชนะด้วย นะครับทีนี้พอเราเกิดในมุมนี้ขึ้นมาเดี๋ยวก็มองต่อว่าถ้าเราต้องการที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่เป็นพืชพื้นบ้านของไทยเราเนี่ยให้สามารถกระจายไปสู่ตลาดต่างประเทศได้นะครับ
<laughs> ครับ อืม
มันเป็นพื้นฐานที่ดีที่สามารถที่จะหา partnership ต่างๆเพื่อทำให้ผู้ที่ทำธุรกิจแล้วไม่ประสบความสำเร็จเนี่ย
ครับ อืม
มาเชื่อมโยงธุรกิจกับเราต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าตัวผมเองเคยเป็นที่ปรึกษาของธุรกิจมาหลายๆที่เคยเป็นที่ปรึกษาภายใต้โครงการของสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมนะครับ
อืม ครับ ครับ
เคยช่วยงานของที่ปรึกษาของสถาบันอาหาร
อืม
นะครับ หรือกระทรวงพาณิชย์ทำให้เราทราบครับว่าสิ่งที่สำคัญคือถ้ามีผลิตภัณฑ์ที่อยู่บนฐานการวิจัยที่เหมาะสม
ครับ
มีผู้บริหารที่คอยกระจายเครือข่ายต่างๆ มันจะทำให้เราสามารถเติบโตกันไปด้วยดี เพราะฉะนั้นขณะนี้ครับตัว Wolffia X ก็มีโปรเจกต์ Let's Go โตไปด้วยกัน
อืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้เราพยายามหา partnership ต่างๆ ที่ก็มาเพื่อที่ทำให้ผู้ที่ทำธุรกิจแล้วไม่ประสบความสำเร็จ ลองมาร่วมมือกับเราครับเราจะทำภาค อุตสาหกรรมเนี่ยให้เติบโตขึ้นไปได้อย่างไร
ครับ
ซึ่งในมุมของที่เราจะมีความมีส่วนร่วมด้วยตัวอย่างนี้ครับผมยก
ครับ
contact เลยครับเห็นว่าโอกาสที่มันมีโอกาสที่สามารถทำ
อืม
WX หรือ Wolffia X เนี่ยเข้าไป
ครับ
X กับแต่ละเจ้าได้อย่างไร
ไป collab กันเลย
ก็แบบได้เลยซึ่งสุดท้ายจะเปลี่ยนเป็นออนไลน์ครับ
ครับ อ๋อ
เพราะฉะนั้นจากการแข่งขั
นี่พูดในเชิง clinical บอกโอเคครับ
นมันจะกลายเป็นการแบ่งปัน
ครับ
ซึ่งผลงานวิจัยในระดับปริญญาเอกหลายๆที่เนี่ยได้ยืนยันครับว่าถ้าธุรกิจมีการแบ่งปัน ไม่ว่าจะเป็นการแบ่งปันสังคม แบ่งปันจากสิ่งที่เรามีอยู่ให้กับผู้อื่น
ครับ
ในเรื่องของ social responsibility ก็ดีเนี่ยธุรกิจนั้นจะสามารถอยู่ได้อย่างยั่งยืน นอกจากเรา ให้โอกาสที่ดีกับธุรกิจของตัวเองแล้ว เราเผื่อแผ่ความสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับผู้บริโภคแล้วสังคมได้ด้วย นี่คือสิ่งที่เราต้องการที่จะแชร์
ครับ
เพราะฉะนั้นที่เราพูดถึงการแพ้เนี่ยย้อนกลับมาเรื่องการรับประทานอาหารที่ว่าเนี่ยธุรกิจที่ต้องการโดยเฉพาะวีแกนธุรกิจที่ต้องการอาหารที่ต้องช่วยเสริมสุขภาพ และไม่เกิดอาการแพ้เนี่ยส่วนที่เป็น plant-based เป็นสิ่งที่ดีมากๆและเรายินดีที่จะสนับสนุนโดยเอาตัว
ครับ
Wolffia X ของเราไป collab กับธุรกิจที่ยกตัวอย่างของเคสวันนี้ครับเดี๋ยวเราจะมีโปรเจกต์ที่เราจะโชว์ให้ทุกท่านที่ดู
อืม ครับ